ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ด
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกห้า
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่านะ เจ้าไอ้ น็อตใหม่ก็เพิ่งเจอกันไป วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนไปด้วยเขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้เลยต้องมาเจอใหม่ แต่วันนี้เรามาป้องกันแชมป์ด้วย คิดว่าวันนี้ป้องกันแชมป์ได้ไหม
ได้
มั่นใจเลยนะ วันนั้นต่อยไปเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสองห้าร้อยสาม
ร้อยสามเนี่ยตอนนั้นต่อเขาเหรอร้อยสองร้อยสาม หรือเท่า
เท่าเท่า
เท่ากันเลยใช่ไหมก็ร้อยสองใช่ป่ะ วันนี้ก็ต่อยร้อยสองเหมือนเดิม แล้วเมื่อเช้ามาสอบหนักยัง ประมาณ เท่าไหร่นะ
เป็นหนึ่งจุดสอง
อ๋อก็มาเหมือนมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเนาะ เป็นไงร่างกายเราตอนนี้
เป็นร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะ ใช่ไหมพร้อมคือป้องกันเข็มขัดด้วย ไม่ให้เอาไปแน่นอน คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ต้องทำ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบ
คนจังหวัด
ห้าสิบ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ฝากพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีช่วยเป็นแรงใจให้ผมนะครับไฟต์นี้เต็มที่แน่นอน
อ่ะวันนี้คู่ที่สามนะอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีนะครับ อ่ะขอบคุณมาก
มนพระรามนะครับมนพระราม คู่รองวันนี้น้องมนพระรามป้องกันแชมป์นะครับเจอกับทางคู่ปรับเก่าน็อตใหม่นะ น่าดูนะครับคู่รองวันนี้ มนพระรามวันนี้เจอกับทางน็อตใหม่นะครับร้อยสองปอนด์เป็นการป้องกันแชมป์ของทางมนพระราม ติดเพชรฉรูพันธ์เจอกับทางน็อตใหม่บัวอุรุชานะครับ วันนี้แฟนมวยไทยเจ็ดสีอย่าลืมติดตามนะครับไปด้านของมวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับมวยจะเริ่มชกในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับส่วนด้านของข้อมูลครับรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับไปด้านของมวยไทยเจ็ดสีและ มวยเวทีต่างๆนั้นก็สามารถติดตามได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับมีทั้งลายเสียงมวยหลายๆท่านที่ชื่นชอบลายเสียงมวยนะครับลายเสียงมวยมีให้ฟังกันทุกวันนะครับฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับ รวมถึงในด้านของข้อมูลมวยน่าเล่นข้อมูลมวยน่าลองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับส่วนในด้านของข้อมูลนะครับสำคัญสำคัญข้อมูลพิเศษพิเศษข้อมูลมวยกดเลทยามเช้า
ไม่ใช่แต่แรกเลยนะ ห้ายกนะ
ท่านสมาชิกมวยหู
ไม่ได้แต่แรก
มวยหูเมธานะครับดูได้ใน
มันต้อง
ไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับทั้งระบบรายปีนะครับและระบบรายเดือนนะครับไม่รับรายวันไม่รับรายสัปดาห์นะครับอ่ะประมาณนี้นะ
มันรีบไปไหนก็ไม่รู้กรรมการ ไม่เห็นมีใครบีบไม่เห็นมีใครเร่งเลย กระฉาเลยรีบเลยกันไหม ดูให้มันชัดเจนก่อนเลยพอพอผิดพลาดมาเป็นไงก็โดนเขามีดราม่ามาเยอะ
มวยถ้าตัดสินลงนี้เขาก็ไม่ว่าแล้ว มันชูไปแล้ว
ตอนนี้ก็จะตีห้าครึ่งแล้วจะตีห้าครึ่งแล้วนะครับ
แสดงว่าทีมงานน้ำเงินไปท้าตำรวจ
เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ
ไปดู
วันนี้นะ
ไม่
คู่หนึ่งนะครับมากันแล้วนะครับคู่หนึ่งมากันแล้วนะครับ
ไม่รู้เรื่องกรรมการต้องประกาศอยู่ไง
ระหว่างทางแสงตะวัน
คนเดียว
สอพงอมรนะครับเจอกับทางกัปตันบันของโฮมมากันแล้วนะครับคู่หนึ่ง
ตอนที่น้ำเงินประกาศ น้ำเงินชนะไงน้ำเงินก็วิ่งกลับดิ
คู่สองนะครับก้องสนั่นสอเทียนโพเจอกับทาง
กำลังจะเข้า
ชูผิดแต่พอตอนจะประกาศคะแนนนะเอ้ามันไม่ใช่นี่หว่า
ยอดเหล็กแหลมนะครับ ต่อไปทักชัยนะครับคู่สามก็เป็น
ไม่ใช่กรรมการเทคนิค
เออเออขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนมันไม่ใช่นี่หว่าน้ำเงินชนะนี่หว่า
ทางการป้องกันแชมป์ของทาง มนพระรามนะครับ เจอกับทางน็อตใหม่ครับร้อยสองปอนด์และคู่เอกนะครับ
เขาก็จะประกาศสี่ แปด
อะไร
สี่แปดสี่เก้าเอ้าไม่ใช่นี่หว่า
ซุปเปอร์เล็กนะครับ จิตเมืองนนท์เจอกับทางไมเคิลชาวาสนะครับ
เพราะไอ้แดงชนะเสียงแรกใช่ไหมล่ะที่เขาประกาศ
วันนี้ก็ติดตามกันได้นะ
แดงชนะเสียงแรกน้ำเงินชนะเสียงสองเสียงสุดท้าย
เดี๋ยววันนี้ข้อมูลสำคัญสำคัญข้อมูลพิเศษนะครับฟัง
นี่จุภาคอะไรเลย
ฟังในเสียงนะครับ ในด้านของในสาย เดี๋ยววันนี้มีข้อมูลให้นะครับ เมธาเขาอยู่ยาวเลยครับ วันนี้เดี๋ยว มวยชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับ มวยชั่งน้ำหนักเสร็จน่าจะประมาณเกือบ เกือบแปดโมงเก้าโมงอ่ะต้องดูว่าใครมาเกินเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวบันทึกนะครับเทปโทรทัศน์แล้วก็จัดรายการข่าวกีฬาช่องเจ็ดสีกับรายการมวยดิวิหมอชิดช่องเจ็ดสีถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและต่างประเทศนะครับ ติดตามเมธากันได้นะ ทั้งช่องทางนะครับหน้าจอทีวีช่องเจ็ดสีนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดตามนะครับทั้ง Facebook นะครับและเพจนะครับ YouTube และ Instagram นะครับ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางสายก่อนนะครับ มวยกดเลทมวยแทงเลทสมาชิก วี ไอ พี ของมวยหูเมธาดูในไลน์ส่วนตัวนะครับ ส่วนลายเสียงลายเสียงมวยก็ฟังได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับรวมถึงข้อมูลมวยน่าเล่นข้อมูลมวยน่าลองและข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่าง หรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับ